يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับทีวีเพื่อผู้ศรัทธานะครับก็ทุกครั้งนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องว่าขอฝากยาตีมทีวีนะครับไว้ในอ้อมใจนะครับไว้ในการสนับสนุนของพี่น้องนะครับเพื่อให้สถานีโทรทัศน์แห่งนี้คงอยู่ต่อไปนะครับผมครับวันนี้เรามาที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งรอบหนึ่งนะครับเอาไปชมการแข่งขัน วิ่งมินิมาราธอนนะครับก็เป็นจัดเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็น กิจกรรมประจำปีนะครับของมัสยิดอันตะกวานะครับที่ชวนพี่น้องนะครับในจังหวัดเชียงใหม่มาแยกชาติพันธุ์มาแยกศาสนานะครับมาร่วมวิ่งมาร่วม สร้างความสัมพันธ์มาสร้างความสามัคคีนะครับโดยพี่น้องชาวบ้านนะครับในพื้นที่ก็นำอาหารการกินนะครับมาเลี้ยงนะครับมา ช่วยกันนะครับเพื่อจะคือพี่น้องที่มาวิ่งได้กินกัน ครับก็ถือเป็นแนวหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ เป็นความภาคภูมิใจนะครับของพี่น้องนะครับมุสลิมในพื้นที่ชุมชนอันตะกวานะครับอยากจะให้พี่น้องนะครับไปชมบรรยากาศในการจัดกิจกรรมการวิ่งมินิมาราธอนนะครับที่โรงเรียนจิตภักดีนะครับชุมชนมุสลิมอันตะกวาครับ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกท่านครับ 大家早上好ครับผมคงไม่พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่า ทุกท่านกำลัง อะไรเขาเรียกว่าเอฟทีกำลังสูงมากนะครับประเมิน กำลังตัวเองด้วยโดยเฉพาะ อายุสูงๆอย่างกับพวกผมนะครับ ก็คึกคักได้ครับแต่อย่าไปเกินกำลังนะครับขอเราตอบแทนทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ครับ และขอ ทุกท่านนะครับและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความจำเริญนะครับ ไปไป
ชมรมกีฬาและสันทนาการอันตะกวาจังหวัดเชียงใหม่จัดงานวิ่งมินิมาราธอนก้าวคนละใจครั้งที่สามสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนในชุมชนแม้จะต่างศาสนาโดยร่วมมือกับมัสยิดอันตะกวาชุมชนย่านวัดเกตและชุมชนใกล้เคียงจังหวัดเชียงใหม่โดยเริ่มจุดสตาร์ทและจุดสิ้นสุดที่ลานกีฬาโรงเรียนจิตภักดีซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนของชุมชนย่านวัดเกตและบริเวณใกล้เคียงได้มาร่วมวิ่งออกกำลังกายเป็นการแบ่งเบาภาระของภาครัฐในการแก้ปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนก่อนที่จะเจ็บป่วย
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาร่วมเปิดงานนะครับ วิ่งคนละก้าวที่ตักกวา ดูคึกคักมากครับ ก็อากาศก็ดีครับ ก็เป็นเรื่องดีครับทุกปีได้วิ่งกันพอหอมปากหอมคอนะครับก็มีน่าจะหลายร้อยคนอยู่นะครับ หลังน้ำท่วมพวกเราก็จิตใจห่อเหี่ยวหน่อย ได้มาวิ่งออกกำลังกายกันได้พูดคุยกัน เพื่อเพิ่มความสามัคคีกันครับ มุสลิมเราจริงๆก็ส่งเสริมสุขภาพ นะครับเรานอกจากละหมาดยังเสริมออกกำลังกายอีกหน่อยเป็นเรื่องดีครับน่าส่งเสริมครับ ก็ขอเราตอบแทนทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับอัสสลามุ
ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาออกกำลังกายคือวิ่งที่ตะกวาโรงเรียนจิตภักดีนะครับก็ดีนะครับการออกกำลังกายเนี่ยมันก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มุสลิมเราเนี่ยมันก็ต้องต้องส่งเสริมให้การออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพได้แข็งแรงได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ให้ได้ได้ดีขึ้นนะครับก็ก็ก็เชิญชวนทุกคนนะให้ให้มาออกกำลังกายทุกวันนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับก็ในส่วนของโรงเรียนจิตภักดีและก็มัสยิดอัตตักวานะครับเมื่อมีกิจกรรมครั้งใดก็อยากจะมีส่วนร่วมนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จัดวิ่งเก้าคนละใจนะครับวันนี้ก็ได้มามาร่วมวิ่งด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่เราก็ได้มาช่วยในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ล้างสถานที่ล้างถนนเก็บขยะนะครับแล้วก็มีรถพยาบาลจากโรงพยาบาลเทศบาลมาร่วมสนับสนุนเพื่อให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านไปด้วยดีนะครับวันนี้ก็สนุกมากครับ
การสร้างเสริมสุขภาพที่ดีโดยการวิ่งออกกำลังกายและเนื่องจากชุมชนย่านวัดเกตเป็นถนนสายวัฒนธรรมที่รวมทั้งสี่ศาสนาได้แก่พุทธคริสต์ อิสลามและซิกไว้ด้วยกันจึงเป็นสารความรักความสามัคคีที่ดีต่อกันแห่งตัวชุมพลศรีสมบัติรายงาน ก็เป็นแห่งหนึ่งกิจกรรมนะครับที่สร้างความรักความเข้าใจนะครับในหมู่พี่น้องนะครับในพื้นที่เมืองล้านนานะครับซึ่งกิจกรรมดีๆเช่นนี้นะครับเนาะเราก็สร้างขึ้นมาเพื่อจะ สานสัมพันธ์กันนะครับได้เรียนรู้กันนะครับในความเป็นมุสลิมของเรานะครับว่าเรามี จิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตใจที่แบ่งปันกันนะครับส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพนะครับโดยเฉพาะ อิสลามเราก็หนุนเสริมนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับผู้ใดที่มีสุขภาพที่ดีนะครับก็เป็นที่ฮักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แห่งกิจกรรมเนี่ยนะครับจะพาพี่น้องไปที่ ชุมชนมุสลิมหนองแบนนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ชุมชนเนี่ยนะครับแล้วก็มีชุมชนมุสลิมชุมชนเดียวนะครับในพื้นที่อำเภอสารภีนะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ไปชมบรรยากาศนะครับความงดงามของการจัดกิจกรรมนะครับที่มีผู้มาร่วมงานนะครับทั้งพี่น้อง ชาว ชาวไทยพุทธนะครับแล้วก็พี่น้องมุสลิมแล้วก็พี่น้อง นอกชุมชนนะครับไปชมบรรยากาศครับผม วันนี้พาพี่น้องมาแอวที่ ชุมชนมุสลิมหนองแบนนะครับวันนี้เพิ่นมีงานนะครับ เป็นงาน ของกินนะครับ งานรวมน้ำใจนะครับเป็นงานของกินของว่า ครับพี่น้องครับก่องานจัดที่ลานอเนกประสงค์นะครับก็มีการตรวจสุขภาพนะครับโดยอสมของพื้นที่นะครับมาตรวจสุขภาพเพื่อฟรีนะครับ ที่บริจาคนะครับก็เริ่มจากร้านค้าหลายๆร้านนะครับเนาะวันนี้มีถึงจิ้นลาบนะครับแกงจิ้นงัวนะครับเนาะก็มีพี่น้องได้กินกันแบบอิ่มหนำสำราญและราคาถูกนะครับสินค้าแต่ละอย่างแต่ละชนิดนะครับก็ถือว่า ราคาถูกมากนะครับเนาะคือพี่น้องได้ชมบริเวณ งานกันไปนะครับผม ว่ากันว่านะครับชุมชนหนองแบนนะครับก็มีอายุมาเมินนักแกเหมือนกันนะครับเนาะมาประมาณ มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับเนาะเอาไล่มาตั้งแต่พ่อเฒ่านะครับที่เข้ามาในชุมชนแห่งนี้แห่งแรกนะครับอันนี้ก็เป็นกรรมการจังหวัดนะครับมอบเงินให้กับอิหม่ามนะครับ พูดถึงเรื่องการทำงานของมัสยิดหนองแบนซึ่ง เป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะ ใกล้ชิดกับพี่น้องต่างศาสนิกนะครับเพราะในชุมชนหนองแบนนะครับก็เป็นชุมชนที่แวดล้อมไปด้วยพี่น้องต่างศาสนิกนะครับก็มีครอบครัวมุสลิมประมาณ หกเจ็ดสิบ หลังคาเรือนนะครับในอำเภอสารภีเป็นมัสยิดแห่งเดียวในอำเภอสารภีนะครับเนาะ ก็ท่านประธานยงยุทธนะครับก็ได้กล่าวชื่นชมครับกับพี่น้อง ชาวหนองแบนนะครับในการขับเคลื่อนกับการทำงานดูแลพี่น้องในพื้นที่นะครับและพี่น้องต่างศาสนิกครับ
ครับ เป็นเวลาสี่ปีกว่าห้าปีแล้วครับ ที่ไม่ไม่ได้มาร่วมงานที่มัสยิดหนองแบนครับ ปีนี้เป็นถือว่าปีแรกเลย หลังน้ำท่วมนะครับได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้ รู้สึกดีใจครับ ว่าปีนี้มาเห็นคนมาร่วมงานเยอะครับ หลังจากที่น้ำท่วม ผมยังขอชุ่ม ชื่นชมนะครับ ท่านอิหม่ามคอเตบบีลานและกรรมการทั้งหลายครับสัปบุรุษหนองแบนด้วย ที่ท่านพวกท่านมีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับ ตอนน้ำท่วมนะครับพวกท่านทำกับข้าวส่งไปให้ต่างศาสนิกเขาหลายร้อยคนครับ ท่านทำต่อเนื่องกันไปเกือบสิบวันนะครับ ก็ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกอบตทั้งหลายโทรศัพท์มาขอบคุณที่ผมบอกว่ามุสลิมน่ารักมากว่าเป็นตัวอย่างอันดีงามของมุสลิมของพวกเรานะครับ
ครับพี่น้องครับก็สำหรับชื่อมัสยิดอย่างเป็นทางการชื่อมัสยิดอิสลามปากกองนะครับตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลสันทรายอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นชุมชนมุสลิมที่มีเชื้อสายเบงกาลีนะครับ ปฐมเหตุจาก นายลาซอนนะครับหนุ่มจากบังกลาเทศนะครับเดินทางเข้ามาแสวงโชคในพื้นที่เชียงใหม่นะครับถูกแนะนำจากท่านมูฮัมหมัดอุสมานอาลีเมยายีนะครับผู้กว้างขวางในย่านจังการนะครับฝากงานกับเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ในครั้งกโน้นนะครับเมินมาแล้วครับเนาะประมาณปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม นะครับก็ได้ถูกส่ง ส่งตั๋วนะครับมาดูแลหนองป่าเจ้าหลวงในยุคนั้นนะครับ จากเมืองเชียงใหม่สู่บ้านปิงหลวงนะครับสารปีซึ่งยุคนั้นนะครับเข้าสู่หมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีการเดินทางอาจจะมาตั้งน้ำนะครับและทางเดินนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีคนเดินห้องแล้วก็จะมีตังเกวียนนะครับล้อเกวียนล้องัวนะครับเนาะ นายลาซอนนะครับก็อยู่คนเดียวเปลี่ยวได้นะครับได้หลายเพลานะครับก็เสาะแสวงหาคู่ครองที่จะมาร่วมกันสร้างหลักปักฐานจึงไปปะกับแม่แสงนะครับสาวเมืองละปูนโดยอาจถูกตาต้องใจว่า คนนี้ละใจเลยนะครับนับแม่นางแสงเข้าสู่โฉนดของอิสลาม สู่พิธีนิกะนะครับผลิตลูกผลิตหลานได้ถึงสิบสองคนนะครับเป็นผู้ชายหกคนผู้หญิงเหียหกคนแพร่ลูกแพร่หลานผ่านรุ่นสู่รุ่นจนกลายเป็นชุมชนมุสลิมแห่งเดียวในพื้นที่อำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่คนรอบข้างชุมชน เอ่อ เรียกกลุ่มนี้ว่าบ้านแขกนะครับ ครับเรื่องราวของชุมชนมุสลิมหนองแบนนะครับก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจแหมหลายมุมมองนะครับจับตรงไหนพูดมุมไหนนะครับก็อู้คุยได้สนุกครับชุมชนแห่งนี้อย่างที่เคยเล่าว่านะครับชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งผลิตสาวงามลูกครึ่งไทยอินเดียนะครับศาสนาอิสลามประกอบกับยุคนั้นนะครับเป็นยุคที่มีการอพยพเข้ามาของชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามาในเชียงใหม่กลุ่มมุสลิมจากอินเดียบังกลาเทศหรือชาวจีนมุสลิมจึงเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีการอพยพเข้ามาตัวนะครับเมื่อชาวมุสลิมอพยพเข้ามาดังกล่าวข้างต้นแล้วครับมามีเมียหรือมามีภรรยานะครับก็อยากจะอยากจะสร้างความมั่นคงในชีวิตนะครับมีลูกมีหลานสืบสกุลนะครับทางเลือกที่ดีที่สุดคือได้ภรรยาที่มีความเชื่อในศาสนาเดียวกันนะครับจึงเป็นเป้าหมายนะครับชุมชนแห่งนี้ก็ก็เป็นเป้าหมายของกลุ่มมุสลิมที่อพยพ ชื่อเสียงของสาวมุสลิมแห่งนี้จึงขจรกระจายไปนะครับทำให้พี่น้อง สาวสวยต่างศาสนิกนะครับข้างหมู่บ้านพอได้รับอานิสงส์กลายเป็นภรรยาของ คนอพยพกลุ่มนี้เช่นกันดังมารดาของข้าพเจ้านะครับก็ต่างเป็นคนต่างศาสนิกนะครับก็ได้หนุ่มมุสลิมจีนเช่นกันนะครับอ่ะไปไกลนะครับงานมัสยิดหนองแบนนะครับได้จัดมาละหลายปีนะครับด้วยเหตุปัจจัยต่างๆนะครับโควิดน้ำท่วมความพร้อมของชุมชนวันนี้นะครับวันที่สิบห้าธันวาคมจึงพร้อมจัดซึ่งมีผู้ไปร่วมงานอย่างล้นหลามนะครับทั้งพี่น้องต่างศาสนิกชุมชนใกล้เคียงและกับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และชาวบางกอกก็มีมานะครับการจัดงานครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งทั้งร้านค้า การบริจาคได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ทั้งองค์กรศาสนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างตอบรับให้การอุดหนุนและสนับสนุนโดยดีนะครับขอขอบคุณครับทุกท่านที่มาร่วมงาน ครับกิจกรรมที่จัดขึ้นในพื้นที่เมืองล้านนานะครับเฮาหนีบ่พ้นนะครับพี่น้องต่างศาสนิกนะครับที่อยู่ด้วยกันมานะครับเฮาเป็นคนกลุ่มน้อยนะครับการที่มีความสัมพันธ์ในระหว่างพี่น้องต่างศาสนิกนะครับจึงเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับที่ จะอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจนะครับผมครับพี่น้องครับมัสยิดบ้านฮ่อนะครับก็ถือว่าเป็นมัสยิดที่ เก่าแก่แห่งมัสยิดหนึ่งนะครับเป็นมัสยิดที่มีการบริหารโดยพี่น้องนะครับมุสลิมเชื้อสายจีนนะครับวันนี้ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ไปจัดการคัดเลือกคณะกรรมการนะครับที่หมดอายุลงนะครับก็กรรมการมัสยิดบ้านฮ่อนะครับถือว่าเป็นลูกหลานชาวจีนนะครับแล้วก็เป็นมัสยิดที่ใหญ่แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการ อยู่ของพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนนะครับซึ่งเป็นมัสยิดสำคัญแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยากจะให้พี่น้องนะครับไปชมบรรยากาศนะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้ว่า มีการคัดเลือกคณะกรรมการอย่างไรนะครับไปชมครับ มัสยิดเฮดายะตุนอิสลามบ้านฮ่อหรือเรียกสั้นๆว่ามัสยิดบ้านฮ่อตั้งอยู่ในตำบลช้างคานในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ใกล้กับไนบาซ่ามัสยิดแห่งนี้สร้างขึ้นโดยชาวจีนมุสลิมที่อพยพมาจากมณฑลยูนานประเทศจีนหรือเรียกกันว่าจีนฮ่อถือได้ว่าเป็นมัสยิดที่เป็นศูนย์กลางของชาวจีนมุสลิมที่อพยพทั้งอดีตและปัจจุบันซึ่งมีอายุของชุมชนมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีปัจจุบันมีการจัดการบริหารโดยลูกหลานมุสลิมที่มีเชื้อสายจีน ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์มัสยิดบ้านฮ่อกรรมการคัดเลือกกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่จัดให้มีการคัดเลือกกรรมการอิสลามประจำมัสยิดบ้านฮ่อที่หมดวาระลงนำโดยนายยงยุทธยานะประธานการคัดเลือกอิหม่ามมุสตอฟาฮัสซันที่ปรึกษาคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นายวิจิตรหลังสรรรองประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่พร้อมคณะรวมจำนวนสิบท่านเป็นกรรมการในการเลือกตั้งครั้งนี้
คัดเลือกคณะกรรมการ มัสยิดที่บ้านพ่อครับเพราะว่าจริงๆผมก็ผ่านมาคัดเลือกที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับผมเป็นกรรมการจังหวัดมาเกือบเกือบสามสิบปีแล้ว เนื่องด้วยว่า หลายเรื่องหลายท่านอาจจะพ่อไม่ได้คุกคีกับเขาเลยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมจะชี้แจงให้ทุกท่านฟังว่า ในฐานะเราเป็นมุสลิม ผมอยากขอให้ทุกท่านจงภูมิใจ ในฐานะเราเป็นมุสลิมของคนประเทศไทย ท่านมีสิทธิ์เต็มที่ครับ จากหมู่บ้านเล็กๆอาจจะมี มุสลิมแค่สามสามสามสิบห้าสิบคน มัสยิดหลังจากถูกจดทะเบียนแล้วนะครับ ท่านมีสิทธิ์เลือกอิหม่ามบิลาลคอเตบและกรรมการ นะครับของท่านเต็มที่คนที่อายุเกินสิบห้าปีท่านมีสิทธิ์เต็มที่ครับ ท่านเลือกอิหม่ามคอเตบบิลาลเลือกกรรมการเสร็จ กรรมการจังหวัดผ่านการรับรองของกรรมการจังหวัด แต่งตั้งโดยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ของท่านที่ท่านตั้งอยู่ นะครับ
ระเบียบวาระในการพิจารณาคัดเลือก กรรมการอิสลามประจำมัสยิด ครับขอแจ้งให้ทราบนิดนึง ตามบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์คัดเลือก มีทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ท่าน ตอนนี้มาลงทะเบียนเข้าร่วมประชุมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ท่าน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในตัวระเบียบกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องมีผู้มาเข้าร่วมประชุมเท่าไหร่ แต่ อนุโลมก็คือจะต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน เพราะว่าผู้ที่ถูก เสนอชื่อ จะต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน ถ้าเข้าร่วมประชุมต่ำกว่า ยี่สิบ คนจะไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะฉะนั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายแพทย์วีรศักดิ์นาวาวงศ์ เนื่องจากมัสยิดอิสลามก็เป็นมัสยิดที่ใหญ่นะฮะเป็นมัสยิดกลางของจังหวัดเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นก็อยากเสนอ ให้มีกรรมการสิบสองท่าน การเสนอครั้งนี้ก็คือเสนอเป็นกลุ่ม ท่านแรกนายทรงชัยมานะธีรจรัสครับ ท่านที่สองก็คือดรพงษ์ทวีมาไพโรจน์ ท่านที่สามก็คือนายแพทย์วีรศักดิ์นาวาวงศ์ครับ ท่านที่สี่นายสรชาญโชคชัยวงศ์ ท่านที่ห้านายพีรวิทย์พิริยะหพันธ์ ท่านที่หกนายสมศักดิ์หมอกบุญเรือง ท่านที่เจ็ดนายบุญเรืองฟูอนันท์ ท่านที่แปดนายอนันต์นิมิตภาคภูมิ ท่านที่เก้านายเจตพงศ์วิภาวีราช ท่านที่สิบนายชัยยาเนียมนิยม ท่านที่สิบเอ็ดนายวัชรินทร์ก้านณรงค์ชาญ ท่านที่สิบสองนายการเกียรติการันครับ ขอผู้รับรองครับ
ครับ ถือว่าเป็นเอกฉันท์
ก็ขอให้ท่านส่ง หลักฐานของท่านเอกสารของท่าน ควรจะส่งอะไรมั่งมาดูได้ที่ ที่กระดานยังมีอยู่นะครับ ท่านรีบๆส่งครับ ก่อนวันที่สิบเอ็ดเราจะวันวันที่สิบเอ็ดเดือนหน้าที่เราจะประชุมคณะกรรมการจังหวัด ท่านส่งก่อนเราก็จะรับรองก่อนถ้าเป็นไปได้ท่านต้องพบ สิบสองท่านตั้งออกมาทีเดียวไปแต่งตั้งใบเดียวสวยด้วยนะครับ
การเลือกตั้งทุกท่าน นะครับโดยเฉพาะที่ให้ความรู้ ระเบียบปฏิบัติ นะฮะ การพิจารณาบทลงโทษนะครับได้อย่างชัดเจนของเราคุณ ว่าที่คณะกรรมการใหม่ ทั้งสิบสอง สิบเอ็ดท่านนะครับ ก็อยากจะขอแจ้งนโยบายคร่าวๆเล็กน้อย คือ มัสยิดเราเนี่ยตอนนี้เราขาดมากที่สุดก็คือคนรุ่นใหม่ ท่านจะเห็นว่า สิบสองท่านในวันนี้เนี่ย เป็นกรรมการชุดเก่าอยู่หกท่าน และเป็นกรรมการใหม่อยู่หกท่าน ในหกท่านนี้อายุไม่เกินสี่สิบปี เราหวังว่าเราจะ สร้าง ชมรมมุสลิมะบ้านฮอก วัตถุประสงค์นอกจากเรื่องของกิจกรรมแล้วเนี่ยเราต้องการให้เขา มาสานต่อ มัสยิดของทุกคนนะครับของพวกเราชาวมุสลิมไทยเชื้อสายจีนยูนานซึ่งมีอายุร้อยกว่าปี สร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับเราก็อยากจะให้ชุดใหม่ ให้เข้ามาซึ่งในครั้งนี้ เรา
ความรับผิดชอบหรืออามานะต่อหน้าที่ของกรรมการอิสลามประจำมัสยิดคือความไว้วางใจที่สัปบุรุษมอบให้แก่กลุ่มบุคคลเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่หรือดูแลสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบแทนสัปบุรุษกรรมการอิสลามประจำมัสยิดกับอามานะจึงหมายถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่มุสลิมในพื้นที่ได้มอบหมายให้กรรมการเป็นผู้ดูแลชุมชนและส่งเสริมหลักการของอิสลาม ดูแลอำนวยความสะดวก ในการปฏิบัติศาสนกิจกิจกรรมต่างๆที่บังคับกับหลักการศาสนาเป็นตัวแทนรับใช้ดูแลทุกสุขของสัพพบุรุษซึ่งกรรมการอิสลามมัสยิดทุกคนต้องตระหนักและปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของชุมชนต่อไป ชุมพลศรีสมบัติรายงาน
أشهد أن محمدا رسول
ครับพี่น้องครับเราก็จะเห็นว่านะครับการคัดเลือกคณะกรรมการในชุดนี้นะครับก็จะมีคนหนุ่มเข้าไปถึงหกคนนะครับเพราะว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็อยากจะ ผ่องถ่ายนะครับ คือคนหนุ่มนะครับมีโอกาสนะครับได้ทำงานบริหารจัดการมัสยิดนะครับซึ่งเป็นแนวคิดที่ ดีมากเลยครับเพราะว่าการ ดูแลมัสยิดนะครับเนาะมันจะต้องส่งต่อกันไปนะครับไม่ใช่ว่าเอากอด แก่แล้วนะครับเอากอดเอาจน บ่ฮือคนอื่นได้เข้ามานะครับเนาะ ครับพี่น้องครับก็นี่เป็น เรื่องราวของพี่น้องนะครับมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่มีการขับเคลื่อนกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เอื้อประโยชน์นะครับแล้วก็คือคุณประโยชน์กับพี่น้องนะในพื้นที่นะครับเพราะว่าคุณจะเป็นใครนะครับคุณจะเป็นมุสลิมหรือว่าคุณจะเป็นชาติพันธุ์ไหนนะครับหรือโดยเฉพาะมุสลิมนะครับเอาก็คือการดูแล อย่างเต็มที่นะครับคณะกรรมการมัสยิดนะครับก็ห่วงใยพี่น้องนะครับ ดูแลทั้งเรื่อง การปฏิบัติศาสนกิจดูแลทั้งเรื่องการเรียนการสอนแม้กระทั่งเรื่องปากท้องนะครับทางมัสยิดก็ บ่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะดูแลสัปปุรุษนะครับที่ เป็นคนที่ทางคณะกรรมการรับผิดชอบนะครับผมครับวันนี้คงจะต้องอำลาพี่น้องนะครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับที่ได้รับชมรายการ ช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาของสลามล้านนานะครับมีความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีริสกีที่กว้างขวางนะครับก็ กิจกรรมการอันใดนะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคือ การรีดอพอพระทัยนะครับก็ต้องลาพี่น้อง เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.